สวัสดีครับ ผมได้คุยกับพ่อบุญจันทร์ครับ พ่อบุญจันทร์ครับ แกเป็นบุคคลที่ว่าซื้อเลขมงคล เหมือนกันกับพี่สา ซึ่งเลขมงคลของพี่สาคือ 109 บ้านเลขที่ของพ่อบุญจันทร์ครับ ก็คือ 109 เหมือนกันครับ แกก็ถูกเลข 79 ครับ เมื่อกี้ครับ เลขอีกยังครับ ออกจากเลขตัวเก่าๆถ้าถามว่าถือหลายบอพ่อบุญจันทร์ครับ แกก็ไม่ได้ถูกเยอะหรอกครับ แกถูกประมาณหนึ่ง แต่แกก็ซื้อวนไปวนมาครับ 97 79 69 67 เนี่ย แกก็ซื้อแบบนี้ครับ ทุกรอบเลยครับ ซื้อแค่บ้านเลขที่เหมือนกับพี่สา ก็ทำให้พ่อบุญจันทร์ก็ถูกเลขแทบจะทุกงวด มื้อนี้ครับ พ่อบุญจันทร์แกฝัน หลังจากที่ว่าเลขออกแล้ว แกมาฝันเห็นคนตายครับ ตายอยู่บ้านหลังหนึ่งครับ คนตายคาบ้านเลย <coughs> ผมได้ถามว่า คนตายเนี่ยในความฝันคือตายอยู่บ้านพ่อบุญจันทร์แมนบ่ครับ พ่อเราตอบว่าบ่แมน ถึงจะไม่ได้ตายคาบ้านพ่อบุญจันทร์แต่พ่อบุญจันทร์ก็ซื้อบ้านเลขที่ของตัวเองทุกงวดอยู่แล้วครับ เพิ่นเล่าว่า หลังจากที่ว่าเลขออกแล้วมาฝัน ว่ามีคนน่ะ 2-3 คนมาเรียกพ่อบุญจันทร์ให้ไปดูบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนั้นครับที่ว่ามีคนตายน่ะคือ อยู่ข้างๆพ่อบุญจันทร์เอง เอิ้นพ่อบุญจันทร์ครับไปเบิงว่าแล้วชาวบ้านครับมาเรียกพ่อบุญจันทร์ 2-3 คนมาถามพ่อบุญจันทร์ว่า เจ้าเห็นคนนี่บ่เจ้าเห็นคนนี่ออกยางมากจะสีบอกประมาณนะครับ พ่อบุญจันทร์ตอบว่าไม่เห็น เขาก็เลยพากัน รวมทั้งพ่อบุญจันทร์ครับเข้าไปในบ้านหลังนั้น เพื่อที่จะไปดูว่าคนที่ตามหาน่ะ คือเขาไปใส่คือบ่เห็นหลายวันแล้ว ทุกคนครับ ต่างพากันเข้าไปในบ้านครับ 3-4 คนนะครับ แล้วก็เปิดประตูบ้านเข้าไปครับ เจอคนที่ตามหาครับ แต่เจอในสภาพที่ว่าเขาตายแล้วครับ เสียชีวิตครับคาบ้านหลังนั้นครับ บ้านหลังนั้นครับ กับบ้านพ่อลุงจันทร์ครับ มันก็ติดติดกันครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ บ้านพ่อบุญจันทร์ครับ เลขที่บ้านคือ 109 แต่ว่าบ้านข้างๆของพ่อบุญจันทร์ครับ ที่ว่าคนตายคาบ้าน คือเลขที่บ้านคือ 169 ที่ว่าฝันว่าคนตายคาบ้านก็คือ 169 เหตุผลที่ว่าชาวบ้านครับมาตามพ่อบุญจันทร์ถามว่า เห็นคนหนีบอ เห็นคนหนีย่างไปผ่านไปสิบอคือพ่อบุญจันทร์ตอบว่าไม่เห็นเขาก็เลยพากันพาเข้าไปในบ้านหลังนั้นครับเพื่อที่จะไปดูว่าคนที่ตามหานะคือเขาอยู่บอ บัดพอเปิดประตูไปก็เจอครับคนนั้นครับนอนตายอยู่ คาบ้านเลย พ่อบุญจันทร์ครับไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายครับเพราะว่า เห็นแค่สภาพศพครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายแต่ว่าบ้านหลังนั้นครับพ่อบุญจันทร์รู้ครับเพราะว่าอยู่ข้างบ้านของพ่อบุญจันทร์เองครับ เลขที่บ้านของพ่อบุญจันทร์มันคือ109แต่ว่าบ้านที่ว่าพ่อบุญจันทร์ฝันเห็นคือมัน169ที่ว่ามีคนตายคาบ้าน พ่อบุญจันทร์ก็งงเลย บ่เคยฝันลักษณะจังสีหน้าหมายถึงว่าบ่เคยฝันว่ามีคนพามาถามว่านู่นนี่นั่นสินะแกก็กลัวนะกลัวว่า ข่อยเฮ็ดให้เขาตายหรือเปล่าเขาก็สิว่าข่อยเฮ็ดหยังหรือเปล่าสินะแกก็คิดเยอะครับประมาณนั้นครับ แต่แกก็ไม่รู้จักนะครับว่าใครตาย แต่แกแค่รู้แค่ว่าบ้านหลังนั้นคือมันติดกับบ้านของแกเลยครับคือ169นะ หลังจากที่ว่าแกฝันแล้วครับแกก็ว่าแกประมาณนั้นน่ะแกจำได้แค่นั้นครับ ถ้าถามว่าในความฝันมีตัวเลขไหมมันกับบ่มีดอก ศพกับบ่ได้บอกเลข กับบ่ฮู้จักศพด้วยว่าศพนั้นเป็นไผไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายด้วยซ้ำรู้แค่ว่าบ้านหลังนั้นคือมันอยู่ข้างๆบ้านแกเองครับ ซึ่งบ้านเลขที่มันก็ใกล้เคียงกับพ่อบุญจันทร์คือ169แต่เวลาซื้อเลขครับ แกก็เป็นคนที่ชอบซื้อเลขขึ้นลงอยู่แล้ว169ก็จริงสินะ1มันอาจจะเป็น7หรือเปล่า คนตายคาบ้านหรืออาจจะเป็น0หรือเปล่านี่คือความคิดของพ่อบุญจันทร์ แกเป็นคนที่ว่าชอบซื้อเลข3ตัวเหมือนกันกับผมเนี่ยนะครับแต่แกก็เป็นคนที่ว่าชอบซื้อเลข2ตัวซะส่วนใหญ่ แกก็ตีเลขครับ169คือบ้านเลขที่ที่ว่าคนตายคาบ้านแกก็ซื้อ069เพราะว่าคนตาย169อาจจะเป็น769ก็ได้นี่คือตัวเลขที่ว่าพ่อบุญจันทร์แกตีเพิ่มเติม ส่วนบ้านเลขที่ครับ ของพ่อบุญจันทร์ที่ว่าแกนอนฝันคือ109ผมจะไม่เขียนลงนะครับแต่ว่า ผมแค่จะบอกว่าพ่อบุญจันทร์แกซื้อทุกงวดเพราะว่ามันเป็นเลขมงคลเหมือนกับของพี่สาเรียบร้อยแล้วครับแกก็จะซื้อเพิ่มเติม อย่าลืมไปตัดเล่นนะครับเผื่อมันจะมา2ตัวนะครับเนาะอาจจะเป็น16 19 69 91ใช่ไหมหรือจะเป็น06 09 76 79ก็แล้วแต่ครับ คือว่าครับ ถ้าหากเฮาคนเฮานะครับว่าชอบเลข3ตัว หลายๆคนครับ ก็ไม่อยากตัดเล่นนะครับเนาะไม่อยากตัดเล่นแต่ว่าบางคนครับเผื่อใจว่า3ตัวเนี่ยมันมายากก็ลองซื้อเลข2ตัวไว้ก็ได้สินะ ก็ลองไปตัดเล่นดูครับเผื่อมันจะมา แต่ถ้าเฮาซื้อเฮามักเลขตัวใดครับเฮาลองจดไว้แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับเผื่ออาจจะเป็นรางวัลท้ายหรืออาจจะเป็นรางวัลใหญ่ๆก็ได้ครับเฮาเน้นแค่2ตัวท้ายครับแต่ที่ไหนได้ครับมันออกรางวัลที่1อาจจะ เฮงเลยก็ได้ครับเนาะ2 พฤษภาคม 67ความฝันของพ่อบุญจันทร์ครับแกก็ถูกเลขมาเรื่อยๆเทียบเท่ากับพี่สาแหละครับ แกซื้อทุกครั้งแกก็ซื้อเลข บ้านเลขที่แทบทุกครั้งเลย บ้านเลขที่ของแกเนาะ109แกก็ซื้อ10 19 09 79 69ไอ้16 76นะครับแกก็ซื้อแบบนี้แทบจะตลอดเลยครับเห็นไหมครับไอ้ที่ว่าพ่อบุญจันทร์เนาะ169มันก็ยังมี19แหละไอ้769มันก็มี7679เหมือนกันเป๊ะเลยครับ แต่ว่าผมเนี่ยเหมือนที่ว่าครับผมเป็นคนที่ว่าบ้าเลข3ตัวเนาะผมแบบซื้อเลข3ตัวถ้าส่วนใหญ่เหมือนกัน2ตัวครับสักพักหลังนี่ครับผมตอบตรงๆครับว่าผมไม่ได้ซื้อเลข3ตัวโอ้บ่ได้ซื้อเลข2ตัวเลยซื้อแต่เลข3ตัวซื้อลอตเตอรี่ไว้ประมาณนึงครับส่วนใหญ่ครับทุกวันนี้ ซื้อลอตเตอรี่กับบ่ถือมากกับหลายงวดแล้วได้นี่3งวดแล้วมั้ง3งวดหรือว่า จังไหนเนาะมันก็หูสึกว่า มันก็บ่ถือมาหลายงวดแล้วแต่ถ้าถามว่าจื้อบ่ มันก็เป็นความหวังครับมันเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆครับเนาะถึงไม่ถูกมาก ก็อยากถูกครับ ถ้าหากว่ามันออกใกล้ๆก็จะไม่เป็นไรครับแต่ ที่สำคัญครับมันเฉียดครับมันไกลเกินไปครับมันก็ใกล้ เกือบแล้วประมาณนั้นครับเนาะ ลองพิจารณาบ้างครับ2 พฤษภาคม 67ความฝันของพ่อบุญจันทร์แกถูกเลขมาแทบจะตลอดเลยครับงวดนี้ครับเลขที่บ้าน กับเลขที่บ้านพ่อบุญจันทร์แกตีเพิ่มเติมอย่าลืมไปตัดเล่นนะครับถ้าว่ามาความฝันตัวนี้ ก็ลองจดไว้เอาเป็นแนวทางเอาไว้เป็นตัวเลือก พิจารณาบ้างครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันเป็นเพียงแค่ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะไม่รู้ได้ครับไม่สามารถบังคับให้เลขมันออกได้คนที่ว่าบังคับก็คือคนที่หมุนเลขแต่ว่าคนที่ฝันก็คือเขาฝันเพื่อเป็นแนวทางครับ บางเทื่อกับฝันแม่นบางเทื่อกับฝันใกล้เคียงก็แล้วแต่โชคนะครับเนาะก็ลองเบิ่งครับขอให้ทุกคนครับโชคดีกันมันซื้อเลขตัวไหนขอให้ถูกครับไปซื้อลอตเตอรี่ไปครับอาจจะได้เป็นรางวัลที่1หรือที่5ที่4 ที่3ก็เป็นไปได้ครับไม่ว่ายังไงครับก็อยากให้ทุกคนแบบได้โชคนะครับเนาะไม่มากก็ให้ได้ เท่าทุนไม่ได้เท่าทุนก็ให้ได้กำไรเพื่อที่จะเฮาจะได้มีรอยยิ้มสู้ต่อขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับ